ข้าพระพุทธเจ้าในนามของ รหัสพลิกชีวิตมงคลมันตา และรวิมันตาทิพย์เตชินีบุญมหามงคลตามสัญญา ณน้อมนำสรรสร้างสิ่งดีงามเพื่อสังคมไทยตามสัญญาค่ะ สถานปฏิบัติธรรม ปฏิรูปโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณ เพื่อยก ระดับพัฒนาจิตใจ จิตวิญญาณ ให้ทุกๆคนนั้นได้พบแสงสว่างแห่งความสุข ให้ได้เป็นสิ่งดีๆ ให้ได้ช่วยเหลือสังคม ผิดตรงไหนแก้ตรงนั้น ทุกๆปัญหานั้นล้วนมีคำตอบเสมอนะคะ ขอเพียงแค่เราเป็นคนดี คิดดี ทำดี สิ่งดีๆ ยังไงก็ต้อง อยู่กับท่านแน่นอนค่ะ ตามสัญญา สวัสดีค่ะ สวัสดีคณะผู้ใหญ่ คณะผู้บริหาร คณะผู้ประกอบการ และเพื่อนๆ รหัสพลิกชีวิตมงคลมันตานะคะ คิดถึงจังเลย ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับข้อความใน inbox แล้วก็ข้อความใน ไลน์ ใน Messenger นะคะ ขอบคุณที่ รักกัน ขอบคุณที่ บอกว่ารักรันมากๆ ขอบคุณมากค่ะ แล้วก็ สวัสดีเพื่อนใหม่ นะคะกัลยาณมิตรใหม่ที่ร่วมทำบุญกับคุณรันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ คุณบีก็เป็นเพื่อนใหม่ที่บาเลนนะคะ บาเลนหรือรัสเซียนี่แหละนะคะ คุณบีนี่ก็จะเป็น สายบุญคนใหม่ที่คุณรันอยากทดลองทดสอบพลังงานมากๆเลยนะคะ โอเค ประมาณนั้นนะคะ คณะผู้ใหญ่ อุ๊ฟ ไม่เอาไม่พูด โอเค โอเค รันวันนี้วันนี้วันนี้ วันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดี ใช่ไหมที่ สิบสอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบสาม นะคะ เวลาที่รันอัดคลิปเนี่ย ก็คือเวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที ประเทศไทยนะคะ ประเทศไทย อือหือ ก็ วันนี้ก็มีเหตุการณ์ที่น่าประทับใจค่อนข้างที่จะเยอะ เยอะมาก มากถึงมากที่สุดนะคะ เพื่อนๆเห็นใช่ไหมว่า ขอโทษค่ะ พอดีว่า ในการรันขออนุญาตแจ้งนิดนึงเกี่ยวกับสถานปฏิบัติธรรมปฏิรูปโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณของคุณลันนะคะ ตรงนี้เนี่ย จะมีการสร้างองค์ศิวลึงตรงที่กรวดน้ำนะคะ ปกติแล้วในการทำพิธีกรรมแต่ละครั้งเนี่ยทางทีมคณะผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้าน จะต้องมาร่วมพิธีกรรมเนี่ยเก้าท่านนะคะ ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะสำหรับการที่เราจะมีโอกาสได้เจอคนที่ดีจริงๆศีลครบเป๊ะเวอร์นะคะ แล้วก็เสียสละตัวเสียสละตนมาอยู่ประจำณที่ สถานปฏิบัติธรรมเพื่อรอเพื่อนๆ และคณะท่านคณะผู้ใหญ่เนี่ย ถือศีลห้าแล้วก็ไปปฏิบัติธรรมกันนะคะ สำหรับธุรกิจตัวไหน งานตัวไหน มีปัญหาตรงไหน ให้รันช่วยแก้ไข ก็บอกได้นะคะ คุณรันจะแก้ไขให้นะคะ งานรันก็แก้ได้ ปฏิรูปโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณ คุณรันก็แก้ให้ได้นะ มีปัญหาตรงไหนบอกนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ขายอะไรไม่ได้ ที่ตรงไหนมีปัญหาวิญญาณตัวไหนนิสัยไม่ดีบอกรันนะคะ รันจะให้คณะผู้เชี่ยวชาญจัดการให้นะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณเนี่ย บอกรันนะคะ เจ้ากรรมนายเวรอย่างเงี้ย ท่านก็ต้องสวดมนต์นะ เราเราจะไม่ ไม่ล้ำเส้นเขา และก็ไม่อนุญาตให้เขามาล้ำเส้นเรา ให้เขารู้จุดยืนว่าเขาเป็นใคร เราเป็นใครนะคะนะคะ ประมาณนั้น ก็วันนี้รันจะมากล่าวถึงในรูปแบบขององค์ศิวลึงที่ที่คุณรันเนี่ยได้ได้กระทำการ ก่อสร้างตรงนั้น ที่ตรงนั้นเนี่ยปกติแล้วเวลาที่เราทำพิธีกรรมเนี่ยจะมีการกรวดน้ำเพื่อนๆรหัสพิชีวิตมงคลมันตาและรวิมันตาทิพย์เตชินีบุญมหามงคลเนี่ยจะทำการกรวดน้ำเนี่ย ครั้งละหนึ่งถังใช่ไหมคะเวลาสวดมนต์ แต่คุณรันเนี่ย กับคณะผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ห้า ห้าตุ่ม นะคะห้าตุ่มเพราะว่าต้องใช้น้ำค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่าเราเปิดเปิดเปิดธรณีค่อนข้างที่จะเยอะในการที่จะจัดการภารกิจแต่ละครั้งนะคะทีนี้แต่ละงานเนี่ยค่อนข้างที่จะซีเรียสค่อนข้างที่จะใหญ่เพราะคู่กรณีกรรมของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะอันนี้จะจัดอยู่ในโหมดของการแก้ไขปัญหาเฉพาะกิจธุรกิจเฉพาะกิจนะคะเคส by เคสรันจะรับเฉพาะ วี วี ไอ พี คือไม่เอามาชนกันนะคะเพราะว่าจะอาจโดนสอบได้ คำว่าสอบเนี่ยไม่ใช่คนสอบนะคะ ข้างบนสอบเพราะว่า ถ้าเคสใหญ่ๆเนี่ยรันจะไม่ให้ชนกับคนอื่น จะดูแลแบบ วี วี ไอ พี นะคะ ในการแก้ไขปัญหาแต่ละครั้ง แต่หากเป็น เพื่อนๆที่มา ปรับโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณ ในรูปแบบของคำว่าพื้นฐานหรือว่าเบสิกเนี่ยตรงนี้เนี่ย รันก็จะจัดคิวให้นะคะ ในการปฏิบัติ ก็จะได้เจออะไรที่มัน Amazing ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เพราะว่าสถานปฏิบัติธรรมของคุณรันเนี่ยมีห้าจุด ห้าที่ แต่ละที่เพื่อนๆไม่สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะลงตรงไหน คนที่เลือกคือคนนี้ นะคะ คนนี้ และและสิ่งสำคัญคือ เราจะมาโฟกัสสถานที่แรกที่ที่รันลงพื้นที่ในรูปแบบของคำว่า องค์พระศิวลึง ตรงนี้จะมีองค์พญานาคสี่พระองค์ที่เรากระทำการ สร้าง ตรงองค์พระศิวลึงนะคะ เชื่อไหมว่า ตอนแรกคุณรันก็คิดว่าพระองค์ท่านเนี่ย คุณพ่ออนันตะเนี่ย เสด็จลงมา คือคือปกติแล้วคุณรันจะถนัดเรื่องสายปราบ อือฮึ แต่แต่พอมาในรูปแบบของการอ่าอยู่ๆเชื่อไหมว่าสี่พระองค์นั้นน่ะ มาในรูปแบบของ คู่บุญ คู่บารมี คู่สร้างคู่สมอ่ะคือคือแบบว่า เซอร์ไพรส์มากพลังงานความรักแบบ แบบแบบแบบเยอะมากแบบเยอะมากๆเลยอ่ะคือ สมดังใจที่คุณรันอธิษฐาน เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะความรักอ่ะ มันคือ น้ำหล่อเลี้ยงหัวใจของเรานะคะไม่ว่าเราจะทำธุรกิจอะไรเรามีปัญหาอะไรปัญหาชีวิตปัญหาธุรกิจปัญหาเพื่อนร่วมงานหากเรามีความรักหัวใจที่เป็นความรัก มันไม่เกี่ยวกับคำว่าความรักแบบชู้สาวนะ แต่มันคือความรักที่มันคือความรักของคำว่าผู้ให้อ่ะ ให้โดยที่ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนมันก็จะมีแต่สิ่งดีๆอ่ะ พลังงานสูงมากนะก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้ร่วมเงิน สมทบทุนในการก่อสร้างสถานปฏิบัติธรรมนะคะในการสร้างองค์พระศิวลึงแต่ ตรงนั้นก็ ส่วนหนึ่งแต่ถ้าใครอยากมีความรักดีๆ <coughs> ขอโทษค่ะ วันนี้รันอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่พลังงานในห้องรันสูงมาก นะคะสูงมากๆเลยเพราะว่าใกล้วันที่ จะต้องทำการบวงสรวงปิดจบเพราะว่าองค์พระศิวลึงเนี่ย กำหนดที่ ท่านให้สร้างเนี่ยก็คือเจ็ดวันเจ็ดคืนนะคะ คณะผู้เชี่ยวชาญก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคะถ้าไม่มีศีลก็คือเราไม่ให้จับ ไม่ให้ก่อสร้าง ไม่ให้ยุ่งตรงนั้นนะคะเราจะคือ ของที่สถานปฏิบัติธรรมปฏิรูปโครงสร้างดวงจิตดวงวิญญาณคุณลันเน้น คำว่าต้องจริงต้องใช่ นะคะลันไม่เอาของปลอม ลันไม่เอาคนที่ไม่มีศักยภาพมาร่วมงานนะคะเพราะฉะนั้นคนทุกคนจะต้องมีคำว่าศีลห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะพอเขามีศีลห้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเวลาเขาปฏิบัติหรือทำอะไรยังไง ทุกอย่างคือคำว่าศักดิ์สิทธิ์ฤทธาและต้องเห็นผลทันตายั้งลงมาทันตาตามสัญญานะคะ นี่เฉพาะคณะผู้เชี่ยวชาญนะคะต่อไปจะมีโรงทานและผู้ที่ทำอาหารทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นบุคคลที่มีศีลห้านะคะและต้องมีการสวดองค์พระธรรมสำเร็จทุกวันและมีอายุงานในการสวดสามสิบปีขึ้นไป นะคะเพราะว่าอาหารนี้จะต้องเป็นอาหารที่วิเศษที่สุดนะคะเพราะว่าทางสายของคุณลัน ไม่กินอะไร ง่ายๆนะคะทุกอย่างต้องคลีนจริงๆเพราะฉะนั้นสถานปฏิบัติธรรมของคุณลันเนี่ย จะรับแต่ วี วี ไอ พี หมายถึงบุคคลที่มีศีลห้า เท่านั้นนะคะเท่านั้นโอเคจบ ทีนี้คนที่ต้องการคำว่าความรัก ในซองนี้นะคะหินแต่ละอย่างเนี่ยก็จะดูตามความหมายว่าเราต้องการรักแบบไหนรักอะไรนะคะแล้วก็จะมีการผูกดวง ก็จะได้แผ่นนี้สองแผ่น รันอยากให้คุณเขียนเองอะ่ะเพราะว่า มันเป็นการประสิทธิแล้วก็สะกด ใช้จิตยั้งลงไปในจิตสะกดลงไปแล้วก็เขียนลงไปนะคะ ลงไปในแผ่น องค์พระธรรมสำเร็จเอ้ย no ในแผ่นทองคำนะคะในแผ่นทองคำแผ่นทองคำนี้จะถูกปลุกเสกทำพิธีกรรมอะไรยังไงเรียบร้อยเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเป็นแผ่นทองคำธรรมดานะคะแต่จริงๆแล้วไม่ธรรมดานะคะแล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 ะแผ่นหนึ่งจะอยู่ในใต้ฐานพระ แผ่นหนึ่งคุณรันจะไปผูกดวงนะคะผูกดวงเพราะว่าคนที่ทำบุญในยอดที่รันกำหนดเนี่ยจะได้ องค์พระธรรมได้แก้ไขปัญหาหนึ่งปัญหาคุณรันแก้ไขให้หนึ่งปัญหาอันนี้คืองานการกุศลนะคะเนื่องจากว่า เอามาร่วมบุญพวกหยกแล้วก็อันเนี้ยรันก็เอามาร่วมบุญนะอันนี้เป็นของทางร้านนะคะ สนับสนุนโดยหินมงคลมันตาหินมันตาบูชาและ รหัสพลิกชีวิตมงคลมันตานะคะสมทบทุนในการเอาไปทำบุญ <coughs> แล้วก็ ท่านจะได้ ตะกรุด ตะกรุดนี้จะมีการผูกดวงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดที่เป็นของท่านจริงๆนะคะ ของท่านจริงๆ แต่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 ถ้าใครมีแฟนแล้วบอกลันนะ ถ้าอยากให้ความรักสมหวังก็บอกลันนะ ลันขออนุญาตไม่แจ้งออกสื่อนะคะ ใครรักไม่สมหวังก็บอกลันนะ ลันมีวิธี ช่วยได้นะคะ ส่วนสำหรับในกรณีที่คนจะให้คุณลันเขียนทั้งชื่อตัวเองแล้วก็ชื่อแฟนลงไป ท่านอธิษฐานเอาดีกว่าง่ายกว่านะ รันไม่เขียน เพราะว่ารัน ไม่อยากเขียนให้อะเพราะว่า เอาจิตท่านดีกว่าแล้วรันก็แค่ คือรันไม่อยากเขียนให้เนื่องจากว่ารันไม่รู้หรอกนะว่าความรักของพวกท่านเนี่ยท่านจะคบกันกี่วันกี่เดือนกี่ปี แต่ถ้ารันเขียนอนุมัติเนี่ยมันคือตลอดชีวิต มันไม่ควรไง เพราะว่าเราไม่มั่นถ้าเราไม่มั่นใจ แต่ถ้าสมมติว่า คู่รักเนี้ยแต่งงานเรียบร้อยแล้วโชว์ใบทะเบียนสมรสให้รันดูนะคะ ดูความน่าจะเป็นรันจะผูกให้นะ สามีมีอะไรอย่างเงี้ย คือรันคิดว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะช่วยเหลือผู้ที่มีศีลนะ อะไรที่มันไม่ถูกต้องทำให้มันถูกต้อง กรณีที่สามีมีคนอื่นหนึ่งเราต้องพิจารณาตัวเราว่าเรามีดีไหมมีดีพอไหมนะคะ หากเราดีอยู่แล้วแต่สามีไม่ดี ก็ ทำให้เขามีศีล นะคะ ถ้าเขามีศีล ศีลจะเป็นตัวยั้งไม่ให้เขาคิดชั่วทำชั่วนะคะ โดยที่เขาไม่ต้องพยายาม เพราะทุกอย่างเนี่ยอยู่ที่ฝีมือคุณรันนะคะ ในการที่จะ บริหารจัดการตรงนี้และคณะผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในการทำพิธีกรรมแต่ละพิธีกรรมนะคะ แล้วก็ไป ทำให้เขาอยู่ด้วยกัน นะรันมีวิธี แต่ถ้าใครที่ยังไม่ได้แต่งงาน หรือยังไม่ได้มีทะเบียนสมรสมาการันตี ยังไม่มีบุตรร่วมกันคุณรันไม่ทำให้นะรันมีเคสเคสหนึ่งเป็นธรรมทานนะคะ คือ คนที่ไม่มีศีลเราไม่ควรที่จะไปสัญญาอะไรยังไงด้วยนะ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย ผิดสัจจะ ในคำมั่นสัญญา คือคำสัญญา วาจาที่เป็นวาจาประกาศสิทธิ์ของเราเมื่อเอ่ยคำไหนไปแล้ว เหมือนกับสัตว์ตัดแล้วไม่คืนคำมันคืนไม่ได้นะ แต่มันจะเสียความรู้สึกเพราะคำพูดนั้นเราพลั้งปากไปให้คำสัญญาอ่า สัญญารักไปเรียบร้อยอะไรยังไงแล้ว แต่ไม่เป็นไรทุกอย่าง ขออนุญาตรับไว้ในฐานที่เข้าใจ คนที่เป็นแฟนกัน ทำบุญร่วมกันบ่อยๆ มีสัญญาลักษณ์และหลักฐานในการหล่อบุญ อยู่ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ด้วยคำว่า ความรัก มโนจิต มโนวิญญาณ รักข้างเดียว คนนี้ไม่ได้รัก คนนี้รัก ความรักไม่เท่ากัน โอเค อย่างนี้ดีกว่า ทำบุญไปแล้วชื่ออยู่บนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะเมื่อวันหนึ่ง คนนี้ยังยึดมั่นถือมั่น ในความรักที่รัก กับผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ไม่มีศีล ไม่มีธรรม ไม่มีสัจจะ ก็นอกใจแล้วก็นอกกาย แล้วก็ทิ้งผู้หญิงคนนี้ ไปมี ผู้หญิงอีกคนหนึ่ง แต่สัญญาทุกสิ่งทุกอย่างยังคงอยู่ ผู้ชายคนนี้ผิดศีลข้อที่สามนะคะ ผิดศีลข้อที่สาม ไปมีผู้หญิงคนอื่น ผู้หญิงคนนี้ก็เข้าข่ายเป็นชู้ แล้วก็ผิดศีลข้อที่สามร่วมกัน เป็นการร่วม กาม โดยที่ คนนี้เจตนา คนนี้ก็รู้ก็คือเจตนาร่วมกัน คนนี้ก็ นั่งเฉยๆ <laughs> นั่งเฉยๆ ก็มาปรึกษาคุณรัน คุณรันก็ บอกว่า ก็ดูกันต่อไป นะ ทีนี้เนี่ย เมื่อมันจะแยกจากกันมันแยกไม่ได้เพราะอันเนี้ย มันผูกกันไว้แล้ว ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าเอาไปหล่อเรียบร้อยอะไรยังไงแล้ว นะ อย่างมากก็ต้องทำพิธีกรรมค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง แต่มันก็ยังดึงกัน นี่จะไปที่ชอบที่ชอบก็ไปไม่ได้ ก็จะดึงกัน คนนี้จะไปที่ชอบที่ชอบก็ไปไม่ได้ มันก็ดึงกัน จากคู่บุญคู่บารมีกันครั้งแรก คู่บุญคู่บารมีนะคะเนี่ย แต่คนนี้ไม่มีศีล คนนี้มีศีล ปรากฏว่าตอนนี้กลายเป็นคู่เวรคู่กรรม กลายเป็นความเกลียดชัง ความรักคือรักรักมาก รักติดตามกันมาตั้งแต่อดีตชาตินะคะ มาหลายภพหลายชาติสำหรับคู่นี้ คุณรันดูประวัติแล้วคุณรันเสียใจแทน นะคะ เพราะผู้ชายไม่มีศีล ผู้หญิงมีศีล มันถีบกันออก เบื้องบนเขาจะดูแลแค่ผู้หญิงคนนี้ที่มีศีล คนที่ไม่มีศีลท่านผลักออกไปเลย และคนนี้ต้องชดใช้กรรม นะ ชดใช้กรรม แต่มันก็ผูกดึงกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นการที่รันจะอนุมัติ อ่า ให้ใครอยู่กับใคร ตรงนี้รันขอดูหลักฐานทางโลกมนุษย์นะ ใบทะเบียนสมรสแล้วก็ความถูกต้องนะคะ ความถูกต้องเนาะ นอกนั้นก็ขออนุญาตละไว้ในฐานที่เข้าใจ มนุษย์ชอบโกหก เอ้ยไม่ใช่มนุษย์สิคนชอบโกหก ชอบเห็นแก่ อ่า ผลประโยชน์ส่วนตัว มากกว่า ผลประโยชน์ส่วนรวมและความรู้สึกของคนอื่น ความรักเนี่ย มันสามารถเปลี่ยนโลกได้ทั้งใบนะ มันทำให้โลกเป็นสีชมพูได้ และมันก็ทำให้โลกเป็นสีดำได้นะคะ ในรูปแบบของคำว่าอารมณ์และความรู้สึกเราไม่ควรล้อเล่นกับอารมณ์และความรู้สึกเพียงแค่หวังคำว่าสนุกหรือคึกคะนองนะคะ สติก็ควรจะมีให้เยอะนะคะ ให้เยอะ ก็แล้วก็จะบอกว่า ขอบคุณมากนะคะ น่ารักมากๆเลย <coughs> น่าจะไม่สบาย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะ สวัสดีค่ะ <coughs> โอ๊ย ไอ I love you ปิดไม่ได้อีกแล้ว ปิดไม่ได้อีกแล้ว โอ๊ย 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 อ๋อ ทำไมปิดไม่ได้ รันปิดไม่ได้จริงๆนะ อยากให้รันพูดต่อเหรอ รันเจ็บคอ วันนี้รันไม่สบาย แน่ๆเลย เพราะว่าวันนี้พลังงานบุญ พลังงานเข้ามาเยอะมาก ปิดไม่ได้อ่ะ อ้า ปิดไม่ได้ ทำไมปิดไม่ได้ ทำไม stop ไม่ได้ stop ก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ <coughs> อ่ะ พูดต่อก็ได้ พูดว่า คิดถึงทุกๆคนนะ พูดว่าตอนนี้รันอนุโมทนาสาธุกับเพื่อนๆไม่ได้นะ เพราะว่ารันจะอนุโมทนาสาธุ ตอนที่เสร็จพิธีกรรม เนื่องจากว่าตอนนั้นแหละเพื่อนๆจะได้บุญ
ส่วนน้ำถังนี้ข้าพเจ้า จะกรวดให้กับคุณรัน ขอให้คุณรันจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงทั้งกายทั้งใจ ขอให้อย่าได้มีอุปสรรคอันตรายใดๆ เข้ามาในชีวิต หากแม้มีก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีตามสัญญา สายสัญญานะ
ข้าพระพุทธเจ้าขออนุโมทนาสาธุทิพย์ในกุศลผลทานบารมีในคราวครั้งนี้ตามสายสัญญา